ใครที่ใช้งานเมาส์บ่อยๆเนี่ยบางทีอาจจะเจอปัญหาปวดข้อมือมือชาหรือว่าเสี่ยงโรคพังผืดกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือได้ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นหนักมากๆเนี่ยอาจจะต้องไปหาหมอหรือว่าผ่าตัดได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนไปใช้เมาส์แบบแนวตั้งเพื่อสุขภาพเนี่ยบางคนอาจจะเจอปัญหาว่าเมาส์ไซส์ใหญ่เกินไปหรือว่าไม่พอดีมือนะคะ Bewell Review วันนี้ค่ะเลยจะพาไปทำความรู้จักกับเมาส์กึ่งแนวตั้ง Gen สาม ค่ะ ที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์คนมือเล็ก แต่เมาส์รุ่นนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเวลาเลือกเมาส์นะคะให้เราใช้งานได้นานๆ โดยที่ลดอาการปวดข้อมือหรือว่าปวดนิ้วมือนะคะ ก็คือเลือกให้พอดีกับมือของเราค่ะ ไม่เล็กหรือว่าใหญ่เกินไป แล้วก็มีดีไซน์ที่รองรับกับสรีระมือของเราให้วางได้อย่างถูกต้อง นั่นก็คือท่า handshake position นั่นเองค่ะ เราก็เลยจะเห็นเมาส์เพื่อสุขภาพส่วนใหญ่เนี่ยจะออกแบบมาเป็นรูปแบบแนวตั้งนั่นเองค่ะแต่ปัญหาก็คือสำหรับคนมือเล็กแบบเรานะคะ ใช้เมาส์แนวตั้งเนี่ยอาจจะใหญ่เกินไปหรือว่าจับแล้วรู้สึกไม่ถนัดมือค่ะ Bewell เราก็เลยออกแบบเมาส์อีกรุ่นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เป็นเมาส์กึ่งแนวตั้ง Gen สาม นั่นเอง ซึ่งเมาส์กึ่งแนวตั้ง Gen สาม นี้นะคะ ก็ยังมีดีไซน์ที่ support การวางมือได้ถูกสรีระค่ะ เพียงแต่ว่าจะขนาดพอดีมือกับคนมือเล็กมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และถ้าถามว่าจุดเด่นของเมาส์กึ่งแนวตั้ง Gen สาม นี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือการเป็นเมาส์ไร้สายที่พกพาสะดวกค่ะ ออกไปทำงานนอกบ้านตามร้านกาแฟได้สะดวกมากๆเลย ส่วนผิวสัมผัสเนี่ยก็คือนุ่มสบายมือใช้งานเพลินมากเลยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าดีไซน์เนี่ยออกแบบมาให้ถูกหลัก Ergonomics ค่ะ ช่วยให้เราสามารถวางมือได้ถูกสรีระ ลดอาการปวดนิ้วมือ ปวดข้อมือ แล้วก็ลดความเสี่ยงโรคพังผืดกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือด้วยค่ะส่วนเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็จะมีการปรับความเร็วของ Cursor Mouse หรือว่า ดี พี ไอ ได้ ห้า ระดับเลยค่ะ ตั้งแต่ แปดร้อย จนถึง สี่พัน ดี พี ไอ ค่ะ ใครที่ชอบเล่นเกมหรือว่าอยากให้ Cursor Mouse เนี่ยขยับไวๆ ก็สามารถปรับได้แบบเต็มที่เลยค่ะ และอีกฟีเจอร์หนึ่งแน่นอนว่าเป็นปุ่ม forward backward ค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนหน้าเว็บเพจกดย้อนกลับหรือว่ากดไปข้างหน้าได้เพียงปลายนิ้วค่ะ โดยที่เราไม่ต้องขยับข้อมือบ่อยๆ นั่นเอง จะได้ลดความเสี่ยงเรื่องโรคพังผืดกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมืออย่างที่เราเล่าไปค่ะซึ่ง ยู เอส บี ของเมาส์รุ่นนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ Windows เลยค่ะ แล้วก็เป็นแบบใส่ถ่าน เอ เอ นะคะ ที่ใช้งานได้นาน สามถึงหก เดือนค่ะ ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆเลย โดยเมาส์รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มเลยค่ะ และถ้าถามว่าเมาส์รุ่นนี้นะคะ เหมาะกับใครบ้าง แน่นอนว่าเหมาะกับคนมือเล็กค่ะ มือเล็กก็คือวัดจากปลายตรงนิ้วกลางนะคะ จนถึงบริเวณข้อมือ ถ้าเกิดน้อยกว่า เจ็ด นิ้วก็คือเหมาะกับเมาส์รุ่นนี้มากๆเลย และแน่นอนนะคะ เหมาะกับคนที่ใช้เมาส์เป็นประจำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีกราฟิกตัดต่อหรือว่าสายอาชีพที่ต้องใช้เมาส์บ่อยๆ แม้กระทั่งสายเกมเมอร์นะคะ ที่เล่นเกมแล้วอยากจะให้เคอร์เซอร์เมาส์เนี่ยขยับเร็วๆ ก็คือปรับได้แบบรวดเร็วทันใจเลยค่ะสรุปว่าเมาส์กึ่งแนวตั้ง Gen สาม นะคะ ก็จะเหมาะกับคนมือเล็กที่อยากเปลี่ยนมาใช้เมาส์เพื่อสุขภาพ เพราะว่ามีดีไซน์ที่ตอบโจทย์แล้วก็รองรับกับสรีระที่ถูกต้องค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงเรื่อง Office Syndrome แล้วก็ความเสี่ยงที่เกิดจากการใช้เมาส์นานๆนั่นเอง ส่วนเรื่องฟีเจอร์เด่นๆนะคะ ก็จะมีการปรับ ดี พี ไอ ได้ถึง ห้า ระดับเลยค่ะ แล้วก็มีปุ่ม forward backward นะคะ ช่วยให้เรากดย้อนกลับแล้วก็เลื่อนหน้าถัดไปในเว็บเพจนะคะ ให้เราไม่ต้องขยับข้อมือบ่อยๆ นอกจากนี้นะคะยังเป็นแบบใส่ถ่านไม่ต้องชาร์จไฟบ่อยๆอีกด้วย แล้วก็มีรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ และถ้าใครสนใจเมาส์กึ่งแนวตั้ง Gen สาม นะคะ ขนุนแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถกดสั่งซื้อกันได้เลย แต่นอกจากเรื่องการเปลี่ยนมาใช้เมาส์เพื่อสุขภาพแล้วนะคะ ก็ยังมีไอเทมสุขภาพอื่นๆที่น่าสนใจอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์ แผ่นรองข้อมือคีย์บอร์ด หรือว่าไอเทมอื่นๆที่ช่วย support การทำงานของเราค่ะ เพราะเราเชื่อว่าแค่ปรับสิ่งเล็กๆ สุขภาพของเราก็ดีขึ้นได้แล้วค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย